ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์แฟรงค์อ่าฮะ วันนี้เราจะไปแข่งวาดรูปกันอีกครั้ง แบบนี้เราจะต้องวาดเพื่อนร่วมเกมของเรา ใครที่วาดเพื่อนออกมาได้ดูดีที่สุดจะเป็นผู้ชนะ เฮ้ยเชื่อมั่นในฝีมือศิลปะปากของหมาได้เลยฮะหมาเชื่อมั่นว่าหมาจะวาดทุกคนออกมาหล่อเท่ไปดูกันดีกว่าว่าทุกคนจะวาดหมาออกมาเป็นยังไง Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
อ้าวเฮ้ยลูกกระจอกฮัสเก้
วันนี้ถึงเวลาโชว์ฝีมือศิลปะป่าของเราอีกแล้ว
แล้วเราจะไม่ได้มาวาดรูปแบบธรรมดาเราจะต้องมาวาดตัวละครเพื่อนที่อยู่ในเซิร์ฟ
ใช่แล้วเกมนี้เราต้องแข่งกันวาดเพื่อนใครวาดเพื่อนออกมาดูดีสุดเป็นผู้ชนะ
มาตาแรกเริ่มอย่าง
เขาน่าจะวาดกันอยู่แล้วเจ๊คนนี้เป็นไรกายภาพเหรอ
ที่เขาเป็นแบบหรือเปล่า
ว้าวเราต้องวาดเจ๊คนนี้หน้าตาน่ารัก
เอกลักษณ์ก็คือทรงผมนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นทรงผมจะต้องน่ารักที่สุด
อุ้ยเจ๊คนนี้เขาน่ารักเขายืนอยู่นิ่งๆให้เราวาดด้วยเหรอ
ใช่ถ้าใครได้เป็นแบบต้องพยายามอยู่เฉยๆนะครับทุกคนมันจะเป็นการง่ายต่อคนวาด
นี่ทุกคนมาจะวาดตาความบ้องแบ๊วของเจ๊คนนั้นเจ๊เขามีดวงตาที่แบ๊วมาก
เหลือ3 นาทีแล้วบ่างอ
ทันที่แบบโอ้เจ๊โอ้ตกใจเจ๊ทำไร
เจ๊อย่าเพิ่งโยกเจ๊อย่าเพิ่งโยก
เจ๊โอ้เจ๊อย่าเพิ่งเมาขี้เจ๊อยู่เฉยๆแป๊บ
เจ๊โยกทำไมล่ะเจ๊
เจ๊โยกอยู่ในฟอร์
ขวาซ้ายขวา
คือ ว้าวซ่า2 นาที 26 วิ
อุ้ยฉันวาดน่ารักมากเลยอะแต่น่าจะวาดไม่เสร็จแหละ
ทันที่เปล่าวะ
ไม่ทันแน่นอน
อุ้ยระบายสีเลยดังโง่ไปไกลมากเลยเบ้แล้วกันเข้า
<laughs> เอาแขนเจ๊เป็นโปลิโอเอาเข้าไป
จริงๆแขนเจ๊ก็ออกแนวโปลิโอแต่แรกอยู่แล้วเนาะ
เฮ้ยอย่าไปบูบี้เจ๊
นี่เลยทุกคนมามีเทคนิคมาแจกระบายใน layer นะฮะชีวิตจะง่ายขึ้นแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีเวลาน้อยเกินแล้ว1 นาทีสุดท้าย
1 นาทีปั่นแล้วเข้าชุดเจ๊ต้องเป็นเอียม2สายแบบนี้นี่เอาใกล้เคียงพอ
มันจะเติมขนตาสุดแสนเจ้าฟรุ้งฟริ้งให้เจ๊นี่เจ๊ก็ต้องมีขนตาสีฟ้าฟรุ้งฟริ้งด้วย
4วิ 3 2 1
เฮ้อขนตาล่างน่ากลัวมากเลยอะ
เรามาดูผลประกอบการของแต่ละคนกันนะครับคุณผู้ชม
คนแรกส่งกระดาษเปล่าอุเจ๊เขาโมโหเลยเนี่ยฉุนเฉียวกดโกรธด้วยขนไม่ให้ดาวอุ้ยน่ารักเป็นจำนวนมาก
ถามว่าเหมือนไหมก็อาจจะไม่ได้เหมือนมากแต่ว่าเราให้เด็กความสร้างสรรค์ creative
มาให้ไปเลย4 ดาว
ของไอ้ husky แน่นอนไอ้ตัวนี้ก็น่ารักเอาไปเลย5 ดาว
ขนตาโดนไฟช็อตนิดหน่อย
อาหักเหลือ4 ดาว
อันนี้ของพี่ร็อคแน่นอน
แขนเลอะนิดหน่อย
มารู้ว่าเนี่ยของพี่ร็อคแน่นอน
รู้ได้ไงวะ
อันนี้ขอกดขำอย่างน้อยก็ไม่ส่งกระดาษเปล่า
ส่งกระดาษเปล่านี่ไม่เอานะครับคุณผู้ชม
ว้าวอันนี้เอาไปเลย5 ดาวสุดยอดมา love it
บอกว่าลายเส้นอย่างกับนักวาดของแท้
สุดยอดไปเลยทุกคนเรางานงอกแล้วเราเข้ามาในเซิร์ฟที่มีนักวาดอ่ะพี่ร็อคเอางี้ภารกิจวันนี้ไม่ต้องชนะเราแค่ไม่บ๊วยก็พอ
<laughs> แค่ไปเบอร์ก็ยากแล้ว
เจ๊พี่ร็อคได้ที่2กับที่3
ว้าวสุดยอดไปเลยยังมีรางวัลทองแดงติดมือมาไอฮัสกี้นี่โอ้ได้ที่2เลยอะ
มาอยากเป็นนายแบบให้วาดบ้างอะ
ต้องจ่ายตังค์แล้วล่ะถ้างั้นอะ
เนี่ยเราสามารถซื้อท่า pose ได้ด้วยโอ้โหท่านี้หล่อเท่มากเลยพี่ร็อค pose แบบสไปเดอร์แมนก็ได้โอ้โห800เหรียญไม่มีตังค์ ว้าวเราต้องวาดเจเบคอนลิ้นจุกปากเรามาลองฉีกกฎกันหน่อยไหมคะทุกคนมาจะลองวาดเจเขาแบบใหม่
ไม่ยังไงหมาง้อบอกฉันด้วยคนสิ
วาดแบบที่เจ๊เขาต้องตกใจ
หมาง้อแกจะวาดแนวไหนเนี่ยนัดกับฉันก่อนไหม
เฮ้ยพี่ร็อคจะต้องตกตะลึงเขาเนี่ยพี่ร็อคเดาไม่ออกเลยว่ามันเป็นพาวฮัสกี้
จริงว่า
ใช่
ถ้าฉันเดาออกแกให้อะไร
ให้กินบอลช็อตชิ้นเดียวทุกคนมือของเจ๊เนี่ยเขาเป็นมือแบบ Roblox original เลยเนาะเราต้องเก็บรักษาไว้
3 นาทีแล้วหมาง้อ
นี่ทุกคนเราจะเอาเวลาทั้งหมดมาลงกับสิ่งนี้แหละมันจะสร้างผลงานอันสุดแสนจะอลังการทุกคนมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเนี่ยคือเจ๊ผมเบคอน
วาดร้อยโม้ไปแสนยังไงหมาโง่อะ
อุ้ยเห็นสีหัวเจ๊แล้วหิวเบคอนเลย
ทำไมฉันจริงจังขนาดนี้มาหมาโง่
ทุกคนพี่ร็อคเขาอยากเอาชนะฮัสกี้
รู้สึกเหมือนวาดรูปประกวดครับคุณผู้ชม
1 นาทีที่แปลว่า
1 นาทีของเราไม่เท่ากัน
อุ้ยเพลงดักแก่มากเลยนะพี่ นี่หมามาแนวน่ารักใส่ลิ้นให้เจเบคอนด้วย
แล้วฉันมาแนวอะไรวะ แน
เอาเป็นว่าเติมความฟุ้งฟิ้งให้แล้วกัน
่ 8 วิไม่มีแขนด้วย
ลงอะไรไม่ทันแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
ผลงานแรกนั่นก็คือ งุ้ยไอฮัสกี้ฉันรู้หรอกว่าเป็นของแกมือเป็นเลโก้
มันเขียนอยู่ข้างล่างเนี่ยบายสูเปล่าแฝงเขาก็รู้หมดอ่ะ
โอ้ฉันยังไม่ได้ดูเลยตรงนั้นอ่ะ
ส่วนเนี่ยของพี่เหรอ ให้4 ดาวเพราะอุตส่าห์วาดลายเสื้อด้วย
อุ้ยคนนี้อีกแล้วอ่ะน่ารัก
คนนี้ก็น่ารัก
ไปสีดาวไม่มีสีสันเลย
It's me เอาเขาว่าตัวเองเหรอ
ไม่น่าใช่นะเอ้ยคนนี้ก็วาดเหมือนอยู่นะเอาไป3 ดาวปลอบใจอุ
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
้ย เอาไปเลย5 ดาวน่ารักมาก
เราจะชนะได้สักตาไหมเนี่ยโอ้คนนี้น่ากลัวนิดหน่อย
อัน1 ดาวอะอย่างน้อยเราก็น่าจะดีกว่าอันนี้
ว้าวมาติด top 3 อีกแล้ว
แล้วฉันล่ะ
ยกที่4
คือแพ้ฮัสกี้
อุ้ยโอกาสการได้เป็นของหมามันเพิ่มขึ้นแล้วทำไมมันมี2ตัวซ้อนกันน่ะ
มันคือตัวฉันน่ะ
เอาแต่ก็ซ้อนอยู่กับเจ๊เบคอนคนนั้นน่ะ
Draw yourself เขาให้วาดตัวเองอะหมาก็
น่าจะมีหมาที่วาดพี่ร็อคได้คนเดียวว่าหมารู้ว่าพี่ร็อคหน้าตาเป็นไง แล้วพี่ร็อควาดตัวเองได้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกฉันจำออกภาพในอุดมคติได้
มันรู้พี่ร็อคอยากเก็บหน้าตาเป็นยังไง
ยังไงอะ
มันรู้เนี่ยคือภาพที่พี่ร็อคมองตัวเองอะทุกคนพี่ร็อคเขามองตัวเองเป็นแบบนี้
ยังไงวะ
โอป้าหน้าปากกะโฮ
<laughs> ไอ้บ้า นี่ไงเขาออกไปแล้ว
ในที่สุด
ทุกคนจะได้เห็นใบหน้าหล่อเหลาของฉัน <laughs>
ทุกคนได้เริ่มวาดพี่ร็อคตอนเหลือ2 นาทีสุดท้าย
เศร้าเป็นจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชม
นี่เลยโอป้าล็อกมาจัดให้แบบหล่อเหลา สลวยสวยกึ๋ยใช้แฟซ่าแผนส้นตีนเอ้ยไม่ใช่แพนทีน
แทนที นี่เราไปเล่นกล้ามมาเราต้องมีกล้ามเนื้อหล่อเหลา13 วิครับทุกคนครับ
13 วิสุดท้าย
บอกแล้วผมหล่อมากครับคุณผู้ชม
ของหมาหล่อกว่าเชื่อสิจ๊ะอุ๊ยจิ้มไม่ทัน โน1 วิสุดท้ายลงสีไม่ทัน
<laughs>
ทุกคนมาเชื่อมั่นพี่เราก็ต้องตกใจรูปที่หมาวาดแน่นอน
เฮ้ย <laughs> แล้วทำไมผมหน้ามาจะมาเติร์ขนาดนั้นน่ะ
เนี่ย อ๋อเฮือ ผมบอกว่าผมรอมา
<laughs>
โอ้อันนี้ทุเรศทุลังสุดเลยเอาไป0 ดาว
ไม่ให้เลยได้ไหม
อุ้ยคนนี้ว่าสวยใช้ได้พี่ร็อคเองว่าตัวเอง
<laughs> แกไม่รู้หรอกเหรอว่าเป็นฉันน่ะ
แล้วพี่ร็อคทำไมหน้าแดงจังเลยอ่ะ
ใช้รองพื้นผิดเบอร์แกต้องเข้าใจ
อันนี้น่ากลัวมากเว้ยเรามากลัวถึงแม้จะเหมือนตัวจริงไปหน่อย
นิ่มก้อนขี้ครับ
อุ้ยน่ารักพี่ร็อคกลายเป็นตุ๊ดเด็กไปแล้ว
<laughs>
ทุกคนพี่ร็อครั่วไปแล้วในชีวิตจริงอุ้ยอันนี้ก็สวยเป็นจำนวนมาก
อันนี้ก็พอได้นะครับเนี่ยประทับใจประทับใจอยู่
คนนั้นลายเส้นสวยเป็นจำนวนมากอุ้ยหมาอยากชนะหมาจะได้ไหมอะหมาสู้เขาไหวไหมอะทุกคนข้อที่2ก็ยังดีที่3ก็ได้ขอให้มีตำแหน่ง ใจ อย่างน้อยมาก็ได้ที่3
แล้วไม่ใช่ไม่ติดเลยวะ
พี่ร็อคที่4
โนดีไม่พออีกแล้วเฮ้ยฉันจะเอาจริง V3 แล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
รอบนี้หมาเชื่อมั่นหมาได้วาดแน่เลย
เตรียมวาดใน husky ไว้เลยครับคุณผู้ชม
โอ้โนเราได้วาดเจ๊ผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อย
น่าสงสารจริงๆ
เจ๊เขาเป็นจีบีตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อย
นี่เลยเขาเนี่ยหมาจะตั้งใจวาดแบบจริงจังหมาอยากชนะสักครั้งหนึ่งอะทุกคน
บางคนนี่เขาใช้เมาส์ปากกาวาดกันเลยนะครับคุณผู้ดู
เราใช้เมาส์โง่ๆวาดรูปเมาส์เล่นคอมที่คลิกบางทีก็ติดบ้างไม่ติดบ้างอะทุกคน
เราใช้เมาส์ gaming ครับคุณผู้ชม
อุ้ยแต่หมาก็วาดออกมาน่ารักใช้ได้นะเว้ย
เอาอันนี้ยอตัวเองเฉย
ไม่มีใครชมตัวเองไว้ก่อนเว้ยแล้วเข้าใจไหมจิตวิทยา manifest อะ manifest รู้จักว่าเขากำลังฮิต
Facebook กันเหรอ
เฮ้อ
ต้องมีจุกแกะๆข้างๆด้วย ว่าแต่ผมน้องก็สีอะไรวะ
สีชมพูพาสเทล
ได้เวลาลงสีแล้วครับคุณผู้ดูเราสาดไปเลยแล้วกันนะ
No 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 นี่เติมความเงาที่แก้มให้น้องด้วย ไฮไลท์ผมให้อีกสักหน่อย ทันที่แปลว่า
ไม่ทันแล้ว
ไหนมาดูผลงานของแต่ละคน
1 ดาวแล้วกัน
แต่มันก็หลับตาปากบึ้งเหมือนอยู่เนาะ
ก็เลยมีให้1 ดาว
ใครกดขำอย่าไปบูบี้เพื่อน
ไอหมังว่าวาดไปเสร็จเอาไป3 ดาว
ทำไมอะภาพพี่ร็อคมันไม่ขึ้นออกของหมาเสร็จแล้วเนาะ
ใช่แกซ่อนกดซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า
มาเป้ามันขึ้นซ่อนเหรอทำไมพี่ร็อคตัวม่วงอะน้องจมน้ำเหรอ
ลองพื้นผิดเบอร์นิดหน่อย
นี่อะไรอะ
อ่ะให้1 ดาวแล้วกัน
อย่าบูบี้เพื่อนสิเหรอเพื่อนออกจะน่ารักโอ้ยเจ๊คนนี้อีกแล้วว่าทุกตัวออกมาเป็นแบบนี้หมดเลยน่ารัก
เวอร์ชันโตเป็นผู้หญิงโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใครกดโกรธ
อุ้ย
วายอันนี้เอาไปเลยเต็มแม็ก5 ดาวเจ๊เขาว่าตัวเองแน่นอนคนเนี้ย
ให้4 ดาวแล้วกันเพราะว่าไม่เหมือนตัวจริง
หมาจะชนะได้ยังไงทุกคนว่าเทพขนาดนี้ เจ๊หมาได้ที่2
ร่วงไปอยู่ที่5เลยครับ คืออะไรวะเนี่ยจบสถาปัตย์มานะวาย
สถาปัตย์กวาดแล้วจ้ะ
<laughs> ว้าววาดได้ฮัสกี้
เจ๊หมาได้วาดตัวเองสักทีนี่หมาจะโพสท่า
จะวาดออกมาให้ทุเรศที่สุดเลยโอ้ย
อ้าว
หล่อที่สุดเลย
พี่ร็อคมาเสียใจว่าโพสท่าไม่ทันอุตส่าห์ซื้อโพสมา
วาย วาย
ทุกคนหมาจะวาด husky ให้ดู
เฮ้ยแกก็วาดตัวเองได้ด้วยเหรอเออว่ะลืมไป
ทุกคนเชื่อมั่นได้เลยค่ะหมาจะวาดตัวเองออกมาหล่อเท่มากนี่เลย husky จะต้องหล่อเหลาเอาห่านสุดๆไปเลยแล้วหมาว่าติดขอบด้วยอะทำไงดีอะ กระเถิบลงมาก็ได้หมายอมวาดใหม่ นี่หมาจะวาดผมบังหน้าตัวเองเพราะหมาค่อนข้างขี้อาย และนี่เลยมีแบบจับผ้าพันคอหล่อๆด้วยค่ะทุกคนวาดจริงทำไม handsome ขนาดนี้
นี่ผ้าพันคอปลิวไสวดังสายลมหล่อเท่เป็นจำนวนมาก
หมาจะลงสีตัวเองแล้วพี่ร็อค
เอาเลยตามสบาย
อุ้ยหมาเพิ่งเห็นพี่ร็อคติงตองอะมันปรับ transparency ได้ด้วยนี่นะ
ไม่รู้ตั้งนานแล้วล่ะ
ทำไมหมาไม่รู้
ก็แกคือแบบโง่ไงล่ะ
หมาจะต้องชนะในการวาดรูปตัวเองให้ได้อย่างน้อยติด1 ใน 3ก็ยังดีหมาสู้เจ๊สองคนนั้นไม่ไหวเขาเก่งเกินไป
แต่วาดเก่งจริงนะครับคุณผู้ชมยอมเลย
มาลืมลงสีผ้าพันคอโนโนทันหรือเปล่า
20 วิ
ต้องทัน แล้วพูดเลยว่าเสื้อ husky มันต้องมี signature มันต้องมีหน้าหมีที่จะทันไหม บอบซ่าไม่ทันแน่นอน
<laughs>
คือ ไหนมาดูผลงานกันว้าว husky เวอร์ชันอะไรน่ารักใช้ได้
เวอร์ชัน Minecraft ก็น่ารักอยู่นะเอาไป3 ดาวแล้วกัน
อย่างน้อยมันก็เหมือน husky
อันนี้วาดตัวเอง <laughs> วาดตัวเองน่ารักดีเอาไป5 ดาว
husky ขี้อายนิดหน่อย อันนี้พี่ร็อคแน่นอน
คิดถึงไก่ทอดแต่ไก่ยังไม่เสร็จ
husky ทำไมเล่นอกเยอะไปหน่อยอกล่ำเชียว
งุ
อุ้ยน่ารักเป็นจำนวนมา
ย
ก
คุณบิบินบิบิบนี่โหนักวาดแน่นอนเลยครับในอนาคตหรือไม่ก็เป็นนักวาดอยู่แล้ว
แล้วทำไมนี่มีแต่หัว แต่ไม่เป็นไรน่ารักใช้ได้
เอาไป3 ดาว <laughs> หมาเน่า
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมหนึ่งดาว husky ไม่ได้ใส่กางเกงซูโม่แบบนั้น ว้าว husky เป็นผู้ชนะในที่สุดลูกกูบี
ทำไมล่ะ
มาชนะในรูปตัวเองด้วยพี่เหรอ
ดีใจด้วยมาโก้
เจ๊นั่นแหละฮะทุกคนถ้าทุกคนชอบอยากให้เรามาวาดรูปกันอีกไหวพี่ล็อกก็ไปเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เขาน่าจะวาด FC ดีไหมมาโก้
เอาไหมฮะ FC เรามาเล่นกันไหมฮะมาโหวตกันในคอมเมนต์เยอะๆว่าอยากเล่นแบบนี้ด้วยกันหรือเปล่า